ไม่ต้องใช้เงินยิง ad โฆษณาเลยแม้แต่บาทเดียว เราก็สามารถหาคนไข้ใหม่เข้ามาที่คลินิกได้ ไม่จำเป็นต้องลดราคา ก็ทำให้คนไข้จำนวนมากยินดีจ่ายให้กับคลินิกได้ มันอาจจะสวนทางกับสิ่งที่คนคิดนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมทำมาตลอด 4-5 ปีเนี่ยมันพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันไม่ต้องยิง ad โฆษณาก็ได้ การตั้งราคาหรือแม้กระทั่งจุดยืนทางธุรกิจของคลินิกเอง จะเอาข้อมูลอันนั้นมาแปลงให้มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ทางการตลาด สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันฟังแล้วดูเหมือนว่ามันง่ายเนาะต้องมาทำความเข้าใจกับมัน
ยืนยันว่าเราไม่ควรจะลดราคา อันนี้คือสิ่งที่ชอบมาก อันดับ 2 คือ Data ของอาจารย์ออฟเนี่ยรู้สึกว่ามีประโยชน์มากค่ะว่าเราจะนำข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยไปใช้ยังไง
เพราะว่าแบบบางที analysis เราไม่ได้คิดวิเคราะห์เลยเราเก็บ Data ไว้เยอะมาก อยากให้เห็นหลาย ๆ จุด แต่พอคราวนี้เราลืมจุดที่เราจะโฟกัสให้มันเป็น single point จริงๆ
ตอนนี้ก็เริ่มมองภาพออกว่าเราต้องโฟกัสอะไร ทุกอย่างมันต้องลิงก์เชื่อมเข้าสู่กันทั้งระบบแล้วค่ะ แล้วมันจะถึงจะเห็นผลสำเร็จดี
สามารถที่จะเอามันไปใช้ใน คลินิกของตัวเองได้